ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกคนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีในตอนบ่ายๆทุกๆคนนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ยินดีที่เราได้มาพบกัน
สวัสดีฮะ
<laughs> อ๋อ ตต้องมีเพลงเพลงนี้ใช่ไหมคะ โอเคนะคะ สวัสดีในช่วงบ่ายของเรานะคะ ในวันอังคารนะคะกับชั่วโมงของคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะ
ไอ้พวก
ครับผมยังกินข้าวไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวเราจะเรียกทุกคนนะคะ ด้วยเพลงเพลงนี้
เพลงคนเก่งคณิตศาสตร์ วิชาคณิตคิดไปแล้วใจไม่ยอ เราไม่ท้อเรื่องเรียนเพียรศึกษา เด็กเก่งคณิตเป็นคนดีมีปัญญา จะพัฒนา
เบามากเลยค่ะ
ตัวเราและชาติไทย
เด็กเก่งคณิตคิดไปแล้วใจไม่หวั่น จะรักกันไม่หลบหนีหาย เด็กเก่งคณิต
เด็กเก่งคณิต
คิดสบาย เราทั้งหลายพร้อมใจกันทุกเวลา เด็กเก่งคณิตจะทำดี ทั้งวันนี้และวันข้างหน้า เด็กเก่งคณิตจะนำพา จะนำวิชาไปสู่ลูกหลานไทย เด็กเก่งคณิตคิดไปแล้วใจเป็นสุข เราไม่ทุกข์เหมือนเด็กไหนไหน เราไม่ยุ่งเหมือนเด็กอื่นใด เด็กเก่งคณิต พร้อมใจที่โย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 
วิชาคณิตคิดไปแล้วใจไม่ยอ เราไม่ท้อเรื่องเรียนเพียรศึกษา เด็กเก่งคณิตเป็นคนดีมีปัญญา จะพัฒนาตัวเราและชาติไทย
เด็กเก่งคณิตคิดไปแล้วใจไม่หวั่น จะรักกันไม่หลบหนีหาย เด็กเก่งคณิต
เด็กเก่งคณิต
คิดสบาย เราทั้งหลายพร้อมใจกันทุกเวลา เด็กเก่งคณิตจะทำดี ทั้งวันนี้และวันข้างหน้า เด็กเก่งคณิตจะนำพา จะนำวิชาไปสู่ลูกหลานไทย เด็กเก่งคณิตคิดไปแล้วใจเป็นสุข เราไม่ทุกข์เหมือนเด็กไหนไหน เราไม่ยุ่งเหมือนเด็กอื่นใด เด็กเก่งคณิต พร้อมใจชิโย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 
โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เอ่อ อ่ะ ได้เวลาแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มในส่วนของแบบฝึกหัดในหน้าที่ เก้าสิบหก นะคะ นักเรียน เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ เตรียมหนังสือให้พร้อมนะคะ แล้วเปิดหนังสือไปที่หน้า เก้าสิบหก ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนนะคะ เปรียบเทียบเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับก่อนนะคะ
เห็นค่ะ
โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มในส่วนของข้อสองนะคะ วันนี้จะให้เปรียบเทียบเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มเรื่องใหม่นะคะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนดูข้อที่หนึ่งนะคะ จะเป็น ศูนย์จุดห้า คูณด้วย หนึ่งจุดสาม นักเรียนคิดว่าข้อนี้ควรจะเติมเครื่องหมายอะไร อ่า
น้อยกว่าครับ
น้อยกว่าครับ
เติมเครื่องหมายอะไรคะ
น้อยกว่าค่ะ
ต้องเติมเครื่องหมายเท่ากับนะคะ
น้อยกว่าครับ
เนื่องจากว่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า
อืม
ศูนย์จุดห้าศูนย์ เท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะคะ นักเรียนดูอ่ะ ต่อไปนะคะ ข้อสอง สองจุดสองสอง คูณด้วย สามจุดหนึ่ง กับ สามจุดหนึ่ง คูณด้วย ยี่สิบสองจุดสอง ค่ะ ใส่เครื่องหมายอะไรคะ
เท่ากับครับ
เท่ากันค่ะ
เท่ากับครับ
นักเรียนดู
น้อยกว่าครับ
สองจุด
มากกว่าครับ
น้อยกว่าครับ
อ่า สองจุดสองสอง กับ ยี่สิบสอง นะคะ ต้องเติมเครื่องหมาย
น้อยกว่าครับ
น้อยกว่าค่ะโอเค
น้อยกว่า
ต่อไปทีนี้ข้อสามค่ะ สามจุดสองห้า คูณด้วย สี่จุดแปด และ สี่จุดแปด คูณ สามจุดหนึ่งห้า ควรจะเติมเครื่องหมายอะไรคะ
มากกว่าครับ
เครื่องหมายมากกว่า
มากกว่า
เพราะ สามจุดสองห้า มากกว่า สามจุดหนึ่งห้านั่นเอง
หนึ่งห้าครับ
อ่าต่อไปค่ะ ข้อสี่ สี่จุดศูนย์สี่ คูณ ห้าจุดหนึ่ง กับ ห้าจุดหนึ่ง คูณด้วย สี่จุดสี่ ควรจะเติมเครื่องหมายอะไร
เท่ากับ
เท่ากับครับ
เท่ากับครับ
สี่จุดศูนย์สี่ สี่จุดศูนย์สี่ กับสี่จุดสี่ลูก
มากกว่ามากกว่า
มากกว่า
ต้องเป็นเครื่องหมาย
มากกว่าครับ
ต้องเป็นเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ เนื่องจาก สี่จุดศูนย์สี่ นะคะ มีค่าน้อยกว่า สี่จุดสี่ นะคะ อ่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ห้าจุดห้าศูนย์ คูณ เก้าจุดเก้า
เครื่องหมายเท่ากับ
เท่ากับ
เก้าจุดเก้าคูณห้าจุดห้าอ่ะ
กับ เท่ากับ
ข้อนี้ใส่เครื่องหมาย
เท่ากับ ครับ เท่ากับ
เท่ากับ เพราะเนื่องจากว่า ห้าจุดห้า และ ห้าจุดห้าศูนย์ เป็นทศนิยมที่เท่ากันนั่นเองนะคะ โอเคครบ ห้า ข้อนะคะ อ่ะ ทีนี้ต่อไปให้นักเรียนดูเรื่องต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องนี้ อ่ะ การคูณทศนิยมไม่เกิน สาม ตำแหน่งกับ สิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน นะคะ จะอยู่ในหนังสือของนักเรียนหน้าที่ เก้าสิบหก นะคะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัด เดี๋ยวนักเรียนจะต้องอ่ะดูการยกตัวอย่างของการคูณทศนิยมไม่เกิน สาม ตำแหน่งก่อนนะคะ อ่ะ ทีนี้ จำนวน สิบ จำนวน หนึ่งร้อย จำนวน หนึ่งพัน เป็นจำนวนเต็มและก็เป็นจำนวนนับนะคะ นักเรียนทีนี้เดี๋ยวเราจะมีวิธีคูณอย่างไรนะคะอ่ะแต่ก่อนอื่นเลยนักเรียนก็จะต้องเช่นเดิมนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนสำหรับเรื่องนี้ก็เพื่อที่จะให้นักเรียนนะคะ สามารถหาผลคูณของทศนิยมไม่เกิน สาม ตำแหน่งกับ สิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน ได้นั่นเองค่ะ อ่าทีนี้ต่อมาก่อนที่จะเข้าสู่นะคะบทเรียนทีนี้คุณครูจะขอทบทวนการหาผลคูณของจำนวนนับ นักเรียนจำได้ไหมคะจำนวนนับคืออะไรอ่าจำนวนนับคูณกันกับ สิบ กับ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน ในใบกิจกรรมที่หนึ่งกันก่อนนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกิจกรรมค่ะ อันดับแรกหาผลคูณ สามคูณสิบ ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย
สามสิบครับ
โอเค สามสิบ ถูกต้อง อ่ะ ต่อไป สามคูณหนึ่งร้อย
สามร้อยครับ
สามร้อยครับ
ได้เท่ากับ
สามร้อยค่ะ
สามร้อย นะคะ ต่อไปหาผลคูณ หนึ่งพัน บ้าง อ่ะ
สามพันครับ
สามคูณหนึ่งพันได้
สามพันครับ
พันค่ะ
เท่ากับ สามพัน
สามพันครับ
ต่อไป ยี่สิบแปดคูณสิบ บ้าง
สองร้อยแปดสิบครับ
สองร้อยแปดสิบครับ
สองร้อยแปดสิบ เท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะ ยี่สิบแปดคูณหนึ่งร้อย
สองพันแปดร้อยครับ
สองร้อยแปดสิบครับ
สองพันแปดร้อย ยี่สิบแปดคูณหนึ่งพัน
สองหมื่นแปดพันครับ
สองหมื่นแปดพันครับ
สองหมื่นแปดพัน โอเค ต่อมาทีนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณสิบ บ้าง
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบครับ
หนึ่งสองห้าสิบครับ
อ่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ต่อไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยครับ
หมื่นสองพันห้าร้อยค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถูกต้อง อ่ะ ต่อไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณ หนึ่งพัน
หนึ่งแสนสอง
หนึ่งแสนสองหมื่นห้า
หนึ่ง
หมื่น
พัน
แสนสองหมื่นห้า
ห้าพันค่ะ
อ่าหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน
พันค่ะ
นะคะ ต่อไปข้อสิบ ข้อสุดท้ายแล้ว หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด คูณ หนึ่งพัน
หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นแปดพันครับ
หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นแปดพันค่ะ
ถูกต้องค่ะ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นแปดพัน นั่นเอง แสดงว่าอ่ะนักเรียนพอจะคุ้นกับจำนวนนับที่คูณกับ สิบ คูณกับ หนึ่งร้อย และก็คูณกับ หนึ่งพัน แล้วนะคะ อ่ะต่อไปทีนี้เขาบอกว่าในส่วนของการคูณทศนิยมไม่เกิน สาม ตำแหน่งของจำนวนต่อไปนี้ อย่างเช่นจำนวน สี่สิบเก้าจุดห้าแปด คูณ สิบ สี่สิบเก้าจุดห้าแปด คูณ หนึ่งร้อย สี่สิบเก้าจุดห้าแปด คูณ หนึ่งพัน นักเรียนดูนะคะจำนวน สิบ จำนวน หนึ่งร้อย และจำนวน หนึ่งพัน เขามีวิธีการคูณอย่างไร อ่ะ นักเรียนดู เขาบอกว่าก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะไม่เห็นสไลด์หมดนะ อ่ะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนสังเกตจำนวน สี่สิบเก้าจุดห้าแปด คูณ สิบ ทำไมเขาถึงได้จำนวนทศนิยมเป็น สี่ร้อยเก้าสิบห้าจุดแปดศูนย์ นะคะ นักเรียนดูก่อนคูณจุดทศนิยมอยู่ตรงไหน อ่ะ นักเรียนต้องสังเกตนะคะ อยู่หลังเลขอะไรคะ อยู่หลังเลข เก้า ทีนี้เมื่อ เก้า นะคะ คูณด้วย สิบ ผลคูณที่ได้จะต้องเติมศูนย์กี่ตัว ถ้าคูณด้วย สิบ ต้องเติมศูนย์เพียง
เป็นสะพานกัน ใน
หนึ่งตัวอ่า
หนึ่งตัวครับ
ทีนี้ต่อไปจุดทศนิยมอยู่ตรงไหน
หลังเลขห้าครับ
ถ้าเป็นหลักสิบ
หลังเลขห้าครับ
อ่า เมื่อคูณกัน ข้อนี้จะได้เป็น สี่พันเก้าร้อยห้าสิบแปดใช่ไหมคะหนู
สี่สี่พันเก้าร้อยหกสิบ
อ่า ทีนี้เมื่อเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง เพราะฉะนั้นแล้ว จุดทศนิยมจะอยู่ตรงเลขอะไรคะ อยู่หลังเลข ห้า นั่นเอง
ห้า
สี่สิบ อยู่หลังเลข ห้า เพราะฉะนั้น เอ่อ จุดแปดนะคะ หรือศูนย์ นักเรียนก็จะต้องเติมศูนย์ไป หนึ่ง ตัว อ่ะ ทีนี้แล้วถ้าคูณด้วย หนึ่งร้อย ล่ะ จะแตกต่างกันตรงไหนคะ
เติมศูนย์สองตัวครับ
เติมศูนย์ สองตัวเก่งมาก อ่ะ ไปดูสไลด์ต่อไปนะคะ หรือจำนวนต่อไป นี่ เขาบอกว่าวิธีสังเกตนะคะ ให้เราสังเกตทศนิยม ให้เลื่อนไปทางขวาหนึ่งตำแหน่งพอ ถ้าคูณด้วยสิบนะ อ่ะ ถ้าคูณด้วยสิบ เราจะเลื่อนทศนิยมไปตำแหน่งทางขวาแค่หนึ่งจุดดังตัวอย่างนี้นะคะ สี่ร้อยเก้าสิบห้าจุดแปดศูนย์ อ่ะ ต่อนะคะ อ่ะ ทีนี้คูณหนึ่งร้อย ดูสไลด์ของหนึ่งร้อยนะคะ ต่อมา สี่สิบเก้าจุดห้าแปด คูณด้วยหนึ่งร้อยนะคะ สมมุติถ้าเป็นจำนวนเต็มอ่ะ มันจะได้เท่ากับ เอ่อ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบแปด ใช่หรือไม่ ใช่ เมื่อคูณด้วยหนึ่งร้อยนะคะ ผลคูณที่ได้เขาบอกว่าจะต้องเติมศูนย์ข้างหลังไปสองตัว อย่างเมื่อสักครู่ที่ซันๆบอกว่าถ้าคูณด้วยหนึ่งร้อยให้เติมศูนย์เข้าไปสองตัว อ่ะ ต่อไปแล้วจุดทศนิยมอยู่ตรงไหน ก็อยู่ต้องเอ่อต้องอยู่ตรงหลังเลขแปดนั่นเองนะคะ
หลังเลขแปด
เพราะเมื่อเราเติมศูนย์เข้าไปสองตัว เพราะฉะนั้นมันก็ต้องอยู่หลังเลขแปด อ่ะ แล้วถ้าเป็นหลักพันล่ะ ต้องเติมศูนย์กี่ตัว
สามตัวครับ
สามตัวใช่แล้วแล้วจุดทศนิยมจะไปอยู่หลังอะไรคะ
หนึ่ง
หลังอะไรเหมือนเดิม
หลังศูนย์ หลังแปดเหมือนเดิม
อ่ะไปดูอยู่หลังอะไรเหมือนเดิม
หลังแปดเหมือนเดิมค่ะ
อ่ะ หลังแปดเหมือนเดิม เอ้ย หลังศูนย์ แต่ว่าอันนี้จะเป็นทศนิยมสองตำแหน่งถึงอยู่หลังศูนย์นะคะ แต่ถ้าเป็นสามตำแหน่งก็จะอยู่หลังแปดเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ ทีนี้ เอ่อ ถ้านักเรียนจะสังเกตว่าข้อนี้เป็นกี่ตำแหน่ง ให้นักเรียนดูจำนวนด้านหน้า โอเคเนาะ จำนวนที่คูณกับจำนวนนับนะคะ ให้ดูจำนวนทศนิยมที่คูณกับจำนวนนับ แล้วหนูจะรู้ว่ามันเป็นกี่ตำแหน่งนะ โอเค ทีนี้ทบทวน เมื่อคูณด้วย หนึ่งพัน ผลคูณที่ได้จะต้องเติมศูนย์ทั้งหมดสามตัวนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง จุดทศนิยมก็อยู่ตรงหลังเลขศูนย์นะคะ อ่ะ เดี๋ยวกลับไปดูสไลด์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าคูณด้วยเลขสิบนะคะ อ่ะ สี่สิบเก้าจุดห้าแปด คูณสิบ เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง อ่า จุดจะอยู่ตรงหลังเลขห้า ต่อไป ถ้าเป็น สี่สิบเก้าจุดห้าแปด คูณหนึ่งร้อย เราต้องเติมศูนย์สองตัว แต่ทีนี้มันเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง เพราะฉะนั้น เอ่อ จุดต้องอยู่หลังเลขแปด โอเคค่ะ และสุดท้าย เอ่อ สี่สิบเก้าจุดห้าแปด คูณด้วย หนึ่งพัน นะคะ เอ่อ ทีนี้ต้องเติมศูนย์ทั้งหมดสามตัว แต่ว่าทศนิยมเป็นจำนวนสองตำแหน่ง เพราะฉะนั้นแล้วให้นักเรียนใส่จุดตรงหลังเลขศูนย์นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปทีนี้ ใบกิจกรรมที่สอง ให้นักเรียนลองหาผลคูณของทศนิยม สิบ เอ่อ กับ สิบ กับ หนึ่งร้อย หรือว่า หนึ่งพัน ในกิจกรรมต่อไปนี้นะคะ อย่างเช่น ถ่ายนะ
เจ็ดจุดห้าศูนย์ครับ
ต้องเป็น เจ็ดจุดห้าศูนย์ อ่ะ สั้นๆตอบอีกแล้ว ต่อไปข้อที่สองค่ะ
เหมือนค่ะ
สิบ
สามสิบเก้าจุดเก้าศูนย์ค่ะ
คูณสามจุดเก้า
สามสิบเก้าจุดเก้าศูนย์ครับ
สองศูนย์
สอง
สามสิบเก้าจุดสองศูนย์ครับ
สามสิบเก้าจุดสองศูนย์ค่ะ
อ่าต้องเป็น สามสิบเก้าจุดสองศูนย์ นะคะ ข้อนี้มีคนตอบสองคน มีซันกับมิหมี่นะ โอเค เอ๊ะ ซันกับมิหมี่ชื่ออะไรนะณัฐวดีปะ
กัญญาณัทชัยบอล
อ๋อ กัญญาณัท โอเคค่ะ ข้อต่อมาค่ะ สิบคูณด้วย หนึ่งจุดศูนย์สองห้า
สิบจุดสองห้าศูนย์ค่ะ
สิบจุดสองห้าศูนย์ครับ
สิบจุด
สิบจุดสองห้าศูนย์ค่ะ
สองห้า โอเค ถูกต้อง ต่อไปข้อสี่ หนึ่งร้อยคูณหนึ่งจุดสอง
หนึ่งจุดสองศูนย์ศูนย์ครับ
หนึ่งจุดสอง
เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ
หนึ่งจุดสองศูนย์ศูนย์
จุดศูนย์ค่ะจุดศูนย์
อ๋อหนึ่งร้อยยี่สิบจุดศูนย์ค่ะ
จุดศูนย์ศูนย์ อ่า ต่อไปข้อ หนึ่งร้อยคูณด้วย ห้าจุดสองหก
ห้าร้อยยี่สิบหกจุด
ห้าร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อย
ศูนย์ศูนย์ครับ
หกจุดศูนย์ศูนย์ค่ะ
ห้าสิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นั่นเอง ต่อไปค่ะ สี่ เอ่อ หนึ่งร้อยคูณ สี่จุดสองศูนย์เก้า
สี่จุดสองศูนย์จุด เก้าศูนย์ศูนย์
สี่ร้อย
หนึ่งร้อย
สี่
ยี่สิบ
สี่
สี่ร้อยยี่สิบจุด
จุด
หนึ่งร้อย
เก้าศูนย์
สี่ร้อยยี่สิบ
จุด
ศูนย์
จุดศูนย์
เก้าศ
ร้อยยี่สิบจุด
ูนย์โอเค
ศูนย์
เก่งมาก
เก้าศูนย์
อ่ะ ต่อไปทีนี้ หนึ่งพัน คูณ ศูนย์จุดเก้า
สอง สอง
หนึ่งพัน คูณ ศูนย์จุดเก้า หนึ่งพันคูณ ศูนย์จุดเก้า
เก้าศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ค่ะ
เก้าศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
จุดศูนย์ศูนย์
โอเคค่ะ ถูกต้อง ต่อไปค่ะ หนึ่งพัน คูณ สองจุดสองเจ็ด
สองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ครับ
คำตอบก็คือ
สองร้อย
สอง
สอง
สองร้อยยี่สิบเจ็ด
สองเจ็ด
สองสองเจ็ดศูนย์
เจ็ด
จุดศูนย์ศูนย์
ศูนย์ จุด
ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ โอเคค่ะ ต่อไปทีนี้ สิบจุดห้าแปดเจ็ด คูณ หนึ่งพัน คูณ หนึ่งพัน ต้องเป็นอะไรอยู่แล้วหนู
ตอบ
หลัก
ใช่ดูออกก็รู้ว่าเป็นคำตอบอยู่แล้วแหละ
อ่ะโอเคนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าการคูณทศนิยมกับสิบเราอาจหาผลคูณได้โดยการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวาหนึ่งตำแหน่งนะคะ อันนี้เมื่อคูณกับสิบนะ ต่อไปถ้าคูณกับหนึ่งร้อยเราก็เลื่อนจุดไปสองตำแหน่ง และถ้าคูณกับ หนึ่งพัน เราก็เลื่อนจุดไปสามตำแหน่งนั่นเอง โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะเข้าสู่แบบฝึกหัดของเรานะคะ ในหน้าที่เก้าสิบเจ็ดค่ะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า เก้าสิบเจ็ด พร้อมๆกันค่ะ
เปิดแล้วครับ
โอเค เชื่อว่าหลายคนน่าจะทำเสร็จแล้วนะคะ พร้อมยัง โอเคค่ะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ศูนย์จุดแปด คูณ สิบ ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้คือเท่ากับ
แปด
ศูนย์จุดแปดศูนย์ครับ
แปดนั่นเองนะคะ เอ่อ ในที่นี้ขออนุญาตเป็น อ่า จำนวนเต็มพอดี แปด นะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ข้อที่สอง ศูนย์จุดศูนย์สามสี่ คูณ สิบ ข้อนี้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งค่ะ
ศูนย์จุดสามสี่
ศูนย์จุด
ศูนย์จุดสามสี่
ศูนย์จุดสามสี่ครับ
ศูนย์จุดสามสี่ ถูกต้องค่ะ อ่า ต่อไปค่ะ ศูนย์จุดห้า คูณ หนึ่งร้อย ข้อนี้จะต้องเป็นจำนวนเต็มค่ะ
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าครับ
ห้าสิบ ถูก
ห้า
ห้าสิบครับ
ต้องค่ะ
ห้าสิบ
ต่อไปค่ะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า คูณ หนึ่งร้อย นะคะ ขยับจุดไปสองจุดเร็ว
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์จุดเก้า
จุด
ศูนย์จุดเกา
ศูนย์จุด้สาม
ต่อไปข้อห้า
อ๋อศูนย์จุด
ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด คูณ หนึ่งพัน เป็นจำนวนเต็มค่ะ
เจ็ดสิบ
สิบค่ะ
เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบ ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ ศูนย์จุดสาม คูณ หนึ่งพัน เป็นจำนวนเต็มค่ะ
สามร้อยค่ะ
สามร้อยครับ
สามร้อย
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ ใครหน้าตอบเร็วจังเลย อ่ะ หนึ่งร้อย คูณ สี่จุดห้าหก ค่ะ เป็นจำนวนเต็ม
สี่ร้อยห้าสิบหก
สี่ร้อยห้าสิบหกครับ
สี่ร้อยห้าสิบหก ถูกต้อง และก็ สิบ คูณ สิบเก้าจุดห้า เป็นจำนวนเต็มเร็ว
หนึ่งร้อยเก้าหนึ่งร้อยเก้า
หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าครับ
ห้า
หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ถูกต้อง โอเค ครบนะคะ อ่ะ ข้อหนึ่ง เท่ากับ แปด ข้อสอง ศูนย์จุดสามสี่ ข้อสาม ห้าสิบ ข้อสี่ ศูนย์จุดเก้า ข้อห้า เจ็ดสิบ ข้อหก สามร้อย ข้อเจ็ด สี่ร้อยห้าสิบหก แล้วก็ข้อแปด หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะคะ โอเคนะคะ ครบถ้วน ทีนี้ต่อไปให้นักเรียนหาผลคูณแบบแนวตั้งบ้าง คุณครูรอคำตอบอย่างเดียวได้ไหมอ่ะ อ่า ระหว่างนี้นะคะ เอ่อ ให้นักเรียนลองหาผลคูณแบบแนวตั้งก่อนนะคะ สิบนะคะ คูณด้วยสิบ ผลลัพธ์ที่ได้ข้อนี้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย
สามสิบห้าจุดศูนย์
สามสิบห้าจุดศูนย์ครับ
สามสิบห้าจุดศูนย์
จุดศูนย์
โอเคค่ะ ต่อไปข้อที่สอง ศูนย์จุดหกเจ็ด คูณด้วยสิบค่ะ ได้เท่ากับ
หกสิบเจ็ดจุดศูนย์
หกสิบเจ็ดจุด
หนึ่งตำแหน่ง
ศูนย์
หกสิบเจ็ดจุดศูนย์ครับ
ลูกหนึ่งตำแหน่งหกจุดเจ็ดศูนย์ ค่ะ เลื่อนแค่จุดเดียวนะคะ ต่อไปข้อสาม ศูนย์จุดศูนย์สองแปด คูณด้วยสิบค่ะ คูณด้วยสิบ
ยี่สิบแปดจุดศูนย์ครับ
ต้องเป็นอะไรคะ ศูนย์จุด
ศูนย์ จุด
ศูนย์จุด
สอง
สองแปด
สอง
แปดศ
ศูนย์
แปด
ูนย์ โอเคค่ะ ต่อไปข้อสี่ สองจุดเจ็ดสี
ศูนย์ หก่ แปดศูนย์
คูณด้วยสิบเหมือนเดิม เลื่อนหนึ่งจุดค่ะ เลื่อนหนึ่งจุดเท่านั้น
ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์
อ่าเวลาคูณคูณเป็นจำนวนเต็มก่อนนะคะ เราจะได้เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ ต่อไปข้อห้า สองจุดเจ็ดสี่ คูณด้วยหนึ่งร้อย อ่า ข้อนี้เลื่อนสองจุด
สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ค่ะ
อ่า เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นั่นเอง ข้อหก สองจุดเจ็ดสี่ คูณด้วยหนึ่งพัน อ่ะ ข้อนี้เลื่อนสามจุด ต้องเป็น สอง
สอง
พันเจ็ดร้อยสี่สิบ
สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ
จุด
จุด
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ ศูนย์
เพราะว่าศูนย์เอามาจากตัวนี้แล้วหนึ่งตัว อ่ะ ต่อไปนะคะ
มาเป็นจำนวนเต็ม
ศูนย์จุดเก้า คูณด้วยสิบ เท่ากับ
เก้าจุดศูนย์ค่ะ
เก้าจุดศูนย์ ถูกต้องค่ะ และสุดท้ายค่ะ เออ ข้อแปด ยังเหลืออีกสองข้อ ศูนย์จุด หกห้า
หกสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ค่ะ
คูณด้วย หนึ่งร้อย อ่ะ เท่ากับ หกสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ ข้อนี้ง่ายนะคะ และก็ข้อสุดท้ายนะคะ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเก้า คูณด้วย หนึ่งพัน อ่ะ ขอข้อนี้ให้ถูกต้องหน่อยเร็วๆ คุณครูไม่ใบ้ ข้อนี้ขอคำตอบเดียว
สิบแปดจุดเก้าศูนย์ศูนย์ เอ้ยไม่ใช่ดิ
หนึ่งพัน
หนึ่งพัน
หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยเก้า
หนึ่งพัน ร้อยเก้า
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าจุดศูนย์ศูนย์ครับ
สิบจุดศูนย์ศูนย์ค่ะ
ศูนย์ลูก ศูนย์จุดหนึ่งแปดเก้า ศูนย์จุดหนึ่งแปดเก้า ถ้าเป็นจำนวนเต็มอยู่ด้านหน้าถึงจะเป็น หนึ่งพัน ข้อนี้นะคะจะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นักเรียนสังเกต สองจุดสี่ สองจุดเจ็ดสี่ กับ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเก้า นะคะ ข้อนี้ข้างหน้าต้องเป็นจำนวนเต็มถึงจะได้เป็น หนึ่งพัน นะคะ แต่กรณีนี้เป็นเลขศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นจะได้แค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นั่นเองค่ะ อ่ะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ ก็จะเป็นเรื่องของการคูณทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่งนะคะ ก็กับซึ่งคูณกับ สิบ กับ หนึ่งร้อย และก็ หนึ่งพัน นะคะ ถ้าเป็น สิบ ก็ให้เลื่อนจุดแค่ หนึ่ง จุด ถ้าเป็น หนึ่งร้อย ก็เลื่อนจุด สอง จุด แล้วก็ถ้าเป็น หนึ่งพัน ก็เลื่อนจุด สาม จุดนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ เหลืออีก สิบ นาทีคุณครูมีการบ้านให้ในสมุดนะคะ มีไม่เยอะนะคะ อ่ะ ทุกคนหยิบสมุดขึ้นมาหนึ่งเล่ม อ่ะเป็นสมุดเล่มเดิมของวิชาคุณครูนั่นแหละ ในสมุดนะคะ วันนี้มีด้วยกันทั้งหมด สาม ข้อด้วยกันนะคะ ข้อ หนึ่ง ข้อ สอง และข้อ สาม นะคะ ให้หาผลคูณและเติมคำตอบนะคะ อันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดในสมุดนะคะ ตัวเลขนะคะ ด้านหน้าจะเป็นจุดทศนิยมนะคะ หนึ่ง ตำแหน่ง สอง ตำแหน่ง และ สาม ตำแหน่งตามลำดับ นักเรียนก็จะต้องบอกว่า ในสามจำนวนนี้นะคะ ทศนิยมคูณกับจำนวนใดนะคะ แล้วได้เป็นจำนวนนับ เข้าใจคำว่าจำนวนนับไหมคะจำนวนนับจะไม่มีจุดทศนิยมนะคะ อ่าโอเค เดี๋ยวค่อยขึ้นสไลด์ไว้ให้นะคะอ่าและสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูก็อ่าคงจะฝากไว้ในเรื่องการบ้านหน้าที่ เก้าสิบเจ็ด อย่าลืมนำส่งนะคะ แล้วก็ ในสมุดอีก สาม ข้อนะคะ แล้วก็อย่าลืมกลับไปทบทวนในเรื่องของการคูณของจุดทศนิยมนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะเป็นในส่วนของการหารแล้วนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะที่เข้ามาเรียนกันอย่างเต็มที่แล้วก็ช่วยกันตอบคำถามได้เป็นอย่างดีในทุกๆชั่วโมงนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้หมดเวลาแล้วนะคะ คงต้องไปแล้วนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ